สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon นะครับ เราย้ายปูนขึ้นรถกระบะนะครับคราวนี้นะครับ แอดหญิงดูกล้องให้ด้วยนะครับลมแรงนะครับ
เป็นมงคลจริงๆด้วยนะคะที่ นำรถนะคะของ ที่จะนำปูนนะคะ นี่ก็เป็นของเรานะคะ นะคะ กลัวล้ม ฟังจากเสียงคือดูฝุ่นนะคะดูฝุ่น ฝุ่นนะคะลอย
ตามไปเก็บลงครับ นี่แหละ ตอนนี้ก็ หลังจากที่ยกปูนขึ้นรถแล้วนะครับก็จะเอามาลงที่บ้านนะครับ เดี๋ยว ถ่ายคลิปนี้ไว้นะครับทุกท่านเดี๋ยวไปลง ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะจ๊ะ ตรงนี้เหรอ อ๋อ โอเคนะครับเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนนะครับลุงพลบอก ลุงพลบอกว่าเอาไว้ก่อนนะครับยังไม่เอาลง
เอาไว้ก่อนเนาะเอาไว้ก่อนนะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็น ทำฐานพระเพิ่มนะครับและขยายฐานนะฮะ โดยพี่อ๋อนะครับ
คุณอยากให้ใครอ่านใครตอบคุณก็
ตอนนี้ยังไม่ได้ล้างมือนะต้องล้างมือก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไปจับหน้าเดี๋ยวสิวขึ้นนะครับ เสร็จแล้วยังไม่ยกลงลุงบอกว่าเอาไว้ก่อนก็ยังอยู่ในท้ายรถ
คือแกมีของ ที่เงียบถึงลงไป แอดเอบอกว่า ปูที่ขนขึ้นรถเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้เอาลงไว้นะคะลุงให้เอาไว้บนรถของ เอาเป็นว่าที่นี่ช่องลุงพลนะคะ ช่อง ลุงพลป้าแตนนะคะ ไม่ใช่ช่องของคนอื่น ใครสนใจใครอยากรู้อะไร อยากรู้ลึกรู้มากรู้น้อยรู้ลึกรู้จริงนะคะ ก็ตามไปดูช่องนั้น ส่วนช่อง adisorn sakonnakhon นะคะ ขอนำเสนอในแง่มุมและมุมมองที่
พี่อนุวัฒน์สวัสดีครับหายไปไหนมาครับพี่
ครับ
นี่นะครับผู้บ่าวเสื้อแดงนะครับ
มาสองช่องเลยเหรอ
อันนี้คลิปครับอันนั้นไลฟ์สดอยู่ฮะ
อ๋อ
พี่นวัด
สวัสดีครับ
วันนี้มาได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
มาได้แล้ว
ได้นะ
มาได้
โอเคโอเค
มาได้แล้วมาได้แล้ว
เราได้เห็นพี่นวัดแล้วไม่เห็นหลายวันแล้ว
นัดกัน
เดี๋ยวเท้าเป็นไงอัปเดตก่อน
เท้า
หายแล้วนะ
ไอ้ตรงนั้นหายแล้วแต่ว่า
นี่นะฮะ
หมดหรือเปล่า
ตัวเก่ามันจะมีจิมมี่เรื่องจริงใช่ไหมติดสติกเกอร์
ไม่ไปเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนฟิล์ม เปลี่ยนฟิล์มเปลี่ยนจอเปลี่ยน
แอดนุกว่าจะรออากาศร้อน
เราสังเกตการณ์
จะหนาวเหมือนกันหรือเปล่า
นี่นะครับสภาพบรรยากาศ ช่วงบ่าย 3นะครับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หลานว่าแอดนุกดูแล
เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวผมพาไปดู
สวัสดีครับสวัสดีนะคะสวัสดีคุณสมชายนะคะ จากสปป.ลาวเป็นกำลังใจให้เด้อ
ดูอะไรต่างๆเกี่ยวกับ
คุณนะคะ
ของในร้านที่
ขอบคุณพี่น้องจาก
ผลปรากฏว่า ก็ตั้งความหวังไม่ได้แล้วนะก็ดูเขาแบบ
ช่วงนี้อยู่กับน้อง
ในหลวงรัชกาลที่9นะพระราชินีนะที่เขาไปถวายเกี่ยวกับดินเกี่ยวกับอะไรเงี้ยผลปรากฏว่า เราเนี่ยขณะที่ดูเขาบอกว่าเขาจะถวายเนี่ย เครื่องบิน ในหลวงที่ทำได้มีในหลวงรัชกาลที่10เนี่ยในตู้เนี่ยเครื่องบินหลายลำเลยที่ในหลวงทำ
นี่นะครับ
ถ้าคุณเป็น FC ก็เหมือนถ้าคุณเป็นเกาหลี
มันเหมือนมีอะไร
คุณข้างเขา
ให้เราดูอีกตู้หนึ่ง
ชอบ
ตู้นั้นน่ะเป็นกระจก
นี่พี่แอลนะครับ
แล้ว
ก็ต้อง
พี่แอลได้ยินข่าวมาว่าเปิดช่องใหม่
ถ้าคนรักก็ต้อง
ช่องเก่าไปไหน
ช่องเก่าโดนแฮ็ก
อ้าว
ยื่นเรื่องไปแล้ว
จะเป็นเหมือนพี่เมเดย์ตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ พี่เมเดย์ให้ยื่นไป YouTube Support
ครับผม เขาเราว่าได้ยินข่าวว่าพี่เปิดช่องใหม่
ของดีอีสาน
เปลี่ยนเป็นของดี
ของดีอีสาน
ของดีอีสาน
REE นะฮะติดกันเลยฮะ
อ๋อโอเค
เขาได้สิทธิ์ปั๊บก็โทรเลยโทรมาหา
นี่นะฮะ
เลยว่าอ๋อ ตกลงอย่างนี้อย่างนี้คือยังพูด
เริ่มต้น
เริ่มต้นใหม่
เขาเอามาขาย
ไม่เกิน2 อาทิตย์
ฝากใหม่
3 อาทิตย์
ฝากใหม่เอาถ้าเกิดช่องเก่ามาแล้วค่อยทำก็ได้เป็น2ช่องเลย เป็นช่องสำรอง
ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ใครจะร่วม
ครับ
นึกออกไหมพอใครมาร่วมปั๊บไอ้เงินส่วนนี้ตรงนั้นปั๊บเราก็จะน้อม
อ๋อไม่เอานี่จำผิด
ฮะช่องผมนี่แหละ
ไม่จำผิดจำนึกว่าแฟนไอ้ปาล์ม
อ๋อ
ไม่ใช่จำผิด
ก็นุกบอกว่า
นึกว่าแฟนจะอาร์ต
นึกว่าคนเดียวผมเหมือนกันไง
นึกว่าแฟนจะอาร์ต
หุ่นใส่หุ่น
คล้ายๆกัน
เหมือนกันผมยาวเหมือนกัน เรานึกว่าปาล์ม
นี่นะฮะ เดี๋ยว ดูการสร้างพ่อปู่นะครับปาริจิตนาคานะครับ
เอาละครับเดี๋ยวผมแพนให้ดูเลยนะครับนี่นะครับเป็นส่วนด้านบนสุดเลยนะครับผมนะฮะ แสงพระอาทิตย์ก็จะ แสงมาแล้วนะครับผมนะฮะ เอากับข้าวมาแล้วจ้ะตรงนี้เป็นส่วนที่เรียกว่าปลายหางนะครับผมนะฮะไม่ใช่ส่วนที่เรียกว่าหัว
ป้าแมวอันนี้อะไรครับ
กับข้าวไปเอาไปลูก
อ๋อกับข้าวของใครเอ่ย ของคุณกิ ครับผม นี่นะครับ สำหรับช่วงบ่ายนะครับ 15 นาฬิกานะจ๊ะก็ บรรยากาศช่วงนี้นะครับหลังจากที่ลุงพล นะครับ จัดย้ายอุปกรณ์นะครับขนย้ายอุปกรณ์นะครับก็ช่วงนี้มี FC มาคุยธุระด้วยนะครับก็ ตอนนี้เราก็ นั่งรอลุงนะครับว่าลุงจะทำอะไรต่อนะครับเราก็จะได้ช่วยงาน ลุงพลต่อนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง adisorn sakonnakhon ไว้ด้วยนะครับในอ้อมอกอ้อมใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากช่อง adisorn sakonnakhon ด้วยนะครับ นะ
เดี๋ยวข้าวมาเหรอ
นี่ไง กะเพราไก่ กะเพราไก่กะเพราไก่สวัสดีครับพี่ไทยบ้านนอก
ขอบคุณมากๆนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ